สวัสดีครับทุกๆ คนครับ ขออนุญาตนอนเปิดคลิปครับ <laughs> บ่มีเวียก บ่แม่นบ่มีเวียกนะครับ โหลดคลิปสองคลิปกำลังแล้วครับ เฮ็ดงาน นอนเฮ็ดงานครับ พอดีก็คิดออก เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้หลายๆ คนก็อยากรู้จักเนาะว่า เวลามาพักหรือเวลามาเที่ยวลาวนี่ เฮาเตรียมหยังมาแหน่หั้นนะ ผมเตรียมหยังมาแหน่นะ เดี๋ยวผมก็จะรีวิวให้เบิ่งครับ ก็ถือเป็นคลิปแบบว่างๆ เนาะ จะรีวิวให้เบิ่งครับว่าเวลามาเที่ยวลาวเตรียมหยังมาแหน่ครับ หลักๆ ก็คือบอกก่อนเลยครับ หลักๆ ก็คือเงินกับเอกสารส่วนตัว เอกสารส่วนตัวก็จะเป็นพวกบัตรพาสปอร์ต บัตรประชาชน อิหยังก็ว่าไปจั่งซี้นะครับ เอกสารที่สำคัญเกี่ยวกับการเดินทาง เกี่ยวกับประจำตัว แล้วก็ยารักษาโรคอาจจะมีบ้างครับ นิดๆ หน่อยๆ ก็ยาแก้ปวด ยาพาราที่มันแก้ฉุกเฉินครับ พวกพลาสเตอร์ปิดแผลพวกนี้ เพนโซพลาสพวกนี้ปิดแผลจั่งซี้นะครับ เฮาอาจจะมีแผลถลอก มีดบาด อิหยังก็ว่าไปเล็กๆ น้อยๆ ที่มันเกิดขึ้นแบบฉุกละหุกฉุกเฉินหั้นนะ ก็จะเตรียมมา แล้วก็พวกข้าวของเครื่องใช้ก็เดี๋ยวจะรีวิวให้เบิ่งครับ พวกอุปกรณ์การถ่ายทำนั่นนี่ เดี๋ยวก็จะรีวิวให้เบิ่งในคลิปนี้แหละครับ ทุกๆ คนครับ ว่างๆ ครับ ตัดคลิปแล้ว เดี๋ยวจะลงให้เบิ่งสดๆ เลยแหละ นี่ก็ถ่ายแล้วก็จะลงให้เบิ่งเลยครับ ตอนนี้เลย ถ่ายแล้วลงให้เบิ่งเลย นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ถ่ายทำครับ ในนี้ก็จะมีแบตเตอรี่สองก้อน เครื่องนี้ ตัวนี้ก็จะมีแบตเตอรี่ประมาณเจ็ดก้อน นี่ อันนี้ก็เป็นเครื่องชาร์จแบตครับ ชาร์จกำลังเต็มก้อนหนึ่งแล้ว สีเขียวแล้ว สีก้อนหนึ่งกำลังจะเต็ม สีเหลือง อันนี้เป็น power bank ครับ ที่เก็บไฟครับ เก็บไฟ เพราะว่าที่เอาอันใหญ่มานี่ก็เพื่อชาร์จโทรศัพท์พร้อม ชาร์จกล้องพร้อม เพื่อกรณีฉุกเฉินนะครับ ก็ถ้าชาร์จแต่โทรศัพท์นี่ก็จะได้อยู่ประมาณสัก 10 เทื่อ ผมชาร์จไอโฟนบ่เคยเบิดจักเทื่อ ชาร์จไอโฟนสองเทื่อสามเทื่อตลอด บ่เคยเบิด ตัวนี้ก็จะเป็นพวกสายชาร์จที่เตรียมมาเป็นอะไหล่ สายชาร์จโทรศัพท์ สายชาร์จมือถือ สายชาร์จกล้อง พวกอุปกรณ์เล็กๆ น้อยๆ พวกเมมโมรีการ์ดอิหยังซี้นะ เมมโมรีการ์ดนี่ผมจะมีอยู่ประมาณเจ็ดอัน เจ็ดอันนี่ก็เป็นอันละ 1,000 บาทนะครับ 1,000 กว่าบาท 1,020 บาท 200 เท่าไหร่กิกอะ 257 หรือ 56 กิกนะครับ อันละ 1,000 บาทเลยครับ เมมโมรีการ์ดนี่ ตัวนี้น้อยนี่แหละครับ หลายๆ คนบ่จักนะครับ หลายๆ คนก็คิดว่ามันจะง่าย มันจะลงทุนแบบบ่ได้หลาย แค่ถือกล้องไปถ่ายก็ได้เลย ก็ที่จริงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้มันก็ค่อนข้างจะแพงอยู่ ถ้าเกิดการเสียหายปุ๊บนี่ก็คือ มันก็จบเลยเด้ ถ้าเกิดเมมตัวนี้เสียก็คืองานทั้งงานน่ะ งานทั้งเบิดน่ะเสียไปเลย ก็จะหายไปเลยครับ นี่กระเป๋าสะพายข้างเพื่อสะพายแบบง่ายๆ ครับนี่ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่สำรองเอามาไว้ใส่ แล้วก็พวกนี้ก็มีเสื้อผ้าครับ เสื้อผ้าก็แล้วแต่ผมสิเอามาคือกัน ส่วนมากผมจะบ่ค่อยเอามาหลายครับ ผมมา 10 มื้อผมก็เอามา 10 โต 11 โต 12 โตกับชุดนอนจั่งซี้นะครับ เสื้อผ้ากางเกงในแบบถุงเท้าก็ 10 มื้อก็ 10 คู่จั่งซี้ บางเทื่อก็ถ้าเกิดมาใส่แล้วมันรู้สึกว่ามันเหม็นหรือว่ามันบางนี่ ผมจะเอาถิ้มเลยนะครับ ผมจะซื้อใหม่เลย เพราะว่าถุงเท้านี่คู่ละ 20 บาท 15 บาท 20 บาท ก็คือใส่ทิ้งใส่ทิ้ง เพราะว่าถ้าเอามาใส่กระเป๋าปุ๊บเนี่ย มันจะมีกลิ่นครับ ขออนุญาตนะครับ มันจะมีกลิ่นนะ เวลาเรามาใส่กระเป๋า แต่ตัวนี้ก็คือบ่มีกลิ่น ถ้าตัวไหนมีกลิ่นนี่คือผมเอาออกเลย ทิ้งเลย ซื้อใหม่จั่งซี้นะครับ เกงในก็มาจักมื้อก็นอนจักคืนก็เอาเท่านั้นแหละครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าที่ใช้แล้วครับ ผ้าที่ใช้แล้วก็คือเฮาสิบ่ค่อยซักเลยครับ คือจบคือจบ จบงานแล้วคือเก็บกลับบ้านเลย อันนี้ก็เป็นข้าวของเครื่องใช้ เครื่องอาบน้ำ ยาสระผม <laughs> เจ็บหลัง พวกสบู่พวกนี้ก็คือหลายหลายนี่ อยู่เฮือนก็หลายหลาย เพราะว่าผมบ่ค่อยได้ใช้ครับ บ่ค่อยได้ใช้ ก็เอามาแล้วก็จะเก็บไว้ สิใช้เป็นสบู่แบบนี้ เอา สบู่เหลวซื้อมาแต่บ้านเนาะ ยาสีฟันก็ซื้อมาแต่ไทย ถ้ามันฉุกเฉินอยู่นี่ มันเบิดอีหลีก็ต้องได้ซื้ออยู่นี่ครับ พวกสบู่พวกนี้ก็เป็นของโรงแรมหมดเลย นี่ก็ซื้อมาส่วนน้อยเด้อครับ พวกหวีบางโรงแรมก็มีให้ มีแปรงสีฟันให้พร้อมเด้ แปรงสีฟันนี่ผมเอาไว้บ้านเบิดแล้ว บ่ได้เก็บมาครับ เสื้อผ้านี่ถ้าเกิดว่ามันเบิดหรือว่าฉุกเฉินที่แบบว่าเฮาไปแบบ เฮาไปต่อเนื่องแล้วมันเกินมื้อที่เฮากำหนดจะไปหั้นนะ มันเบิดเฮาก็จะต้องได้ซักนะครับ ซักโตสองโตพอได้ใส่เมือบ้านครับ นั่นแหละครับ ก็บ่ได้มีหยังมากมาย ก็มีแค่นั้นอีหลี มีแค่นั้นจริงๆ ครับ อีกเรื่องอย่างหนึ่ง แล้วก็มีตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นเมมโมรีการ์ดที่เอามาเสียบใส่กับ เขาฮ้องหยังบุล่ะ ผมลืมชื่อมัน การ์ดรีดเดอร์บ่ เขาฮ้องการ์ดรีดเดอร์บ่ ที่เชื่อมกับเมมโมรีการ์ดแล้วเอามาเสียบใส่โทรศัพท์ได้ ก็จะตัดคลิปในโทรศัพท์เลยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิถ่ายแล้วก็ผมสิตัดลงให้เบิ่งเลยครับ ถ่ายแล้วปุ๊บก็ลงให้เบิ่งตอนนี้แหละครับ บรรยากาศสดๆ นี่แหละครับ ตอนนี้เลย นี่ ตัวนี้ก็แพงคือกันนะครับ 500 อยู่ครับ 500 กว่าบาท เมมโมรีการ์ดตัวนี้ ตัวน้อยๆ นี่เห็นบ่ แดงๆ ดำๆ นี่ก็เป็น 1,020 บาทครับ อันเดียวเด้ครับ 1,020 บาท แต่ว่าซื้อมาแล้วมันก็ใช้ได้โดนอยู่ แต่ว่ามันก็แต่ละอย่างมันก็ลงทุนเนาะ บางเทื่อมันก็อาจจะมีบางที่มันใช้บ่ได้บ่โดนก็มี มีบางสิ่งบางอย่างหั้นนะ แล้วก็คิดเบิ่งว่าการลงทุนส่ำนี้ แล้วก็ทีนี้เฮามาห้องพักอีก ห้องพักนี่ก็บางเทื่อก็แสนสองแสนจั่งซี้ 100,000 บาทก็เกือบ 200 เนาะ ถ้าตีซุมื้อนี้เงินมันก็ถูกลงจักหน่อยนะครับ 200,000 จั่งซี้ก็ 300 กว่าบาท มื้อหนึ่งก็ตกบ่แม่นน้อยเด้ ทั้งค่าถ่ายทำคลิปอีก ถ่ายทำคลิปเขาต้องซื้อของตรงนั้นตรงนี้ ต้องซื้อกินซื้ออยากอีก มันมื้อหนึ่งก็ตกบ่น้อยครับ สำหรับผมที่ยืนพื้นเลยก็คือมื้อละ 1,000 ครับ มาเที่ยวลาว แค่มื้อข้ามมามื้อแรกบ่ทันได้เฮ็ดหยัง ก็มาแต่บ้านนั่นนี่ ก็ค่าน้ำมันค่าหยังก็เบิดเป็นพันแล้ว บางมื้อน่ะเงินพันบ่พอ แค่ข้ามมาเด้ครับ บ่ทันได้คลิปจักคลิปเลยครับ คิดเบิ่งเอาครับ มันเหมือนจะง่าย แต่มันก็ยากอยู่ เพราะว่าหยัง ว่ามันก็มีหลายขั้นตอนเนาะ กระบวนการตั้งแต่การเตรียมการ ตั้งแต่การเคลื่อนย้าย ตั้งแต่เฮามา แต่การเดินทาง ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ก้าวออกจากบ้านมันก็มีรายจ่ายหั้นนะ แล้วคลิปยังบ่ทันได้ได้อยู่ แล้วก็เวลามาถ่ายแล้วปุ๊บ มันก็มีค่าใช้จ่ายมาทั้งหมด รวมทั้งหมดแล้ว ยังบ่พอเด้ มีค่าแฮงมาตัดคลิปอีก ตัดคลิปเสร็จปุ๊บ เจ้าคิดเบิ่งว่าลงคลิปไป ต้องรอลุ้นว่าสิได้หรือบ่ได้ ต้องสิมีคนเบิ่งหรือบ่มีคนเบิ่ง ว่าระบบมันสิอันนี้ตรงใจระบบบ่ ระบบสิแจ้งเตือนให้คนเบิ่งบ่ จริงๆ อะผมว่าทุกๆ คนที่เฮ็ดคลิปลงไปอะ ทุกๆ คนก็เบิ่งเบิดนั่นล่ะ เฮ็ดคลิปลงไป ทุกๆ คนก็เบิ่งเบิดน่ะ แต่เพียงแต่มันค้นหาบ่เจอ ถ้าคนบ่ฮู้จักอีหลี ระบบมันก็บ่แจ้งเตือนให้หั้นนะ มันค้นหาบ่เจอนะ ก็เลยต้องได้แบบ ต้องเล่นกับระบบแหน่ ต้องเล่นกับคนดูแหน่จั่งซี้นะ มันก็มีบ้างครับ อย่างผมก็ไปตามขะเยิมนะครับ ตามทุนที่มี ตามรายรับที่ได้นะครับ ก็มีน้อยก็ตามน้อย เฮ็ดตามน้อย มีหลายก็เฮ็ดตามหลาย ก็ประมาณนี้ ถามว่าได้หลงเหลือหลายบ่ ก็บ่ได้หลายนะครับ ได้นิดๆ หน่อยๆ พอได้ไปได้มา ถ้าเป็นผู้อื่นเพิ่น ถ้าเทียบกับบ่าวแม็กซุมื้อนี้ก็น่าจะ <laughs> ได้แค่เสี้ยวของเพิ่น <laughs> แต่ผมก็สู้ไปนี่แหละ ก็เฮ็ดไปนี่แหละครับ ก็ตามขะเยิม ตามพื้นตามเพ ตามอัน เขาฮ้องหยัง ตามวิถีผมนั่นล่ะ จักสิว่าจั่งใด ก็บ่ได้ว่าสิคิดว่าสิ ก็ถามว่าอยากได้อยากดีบ่ ก็อยากได้อยากดี อยากได้หลายอยู่ดอก คือเขาอยู่ดอก แต่ว่ามันก็ตามความสามารถของเจ้าของหั้นล่ะ เท่าที่เฮ็ดได้ ตามความสามารถ ตามดวง ก็สิไปอิจฉาตาร้อนกัน เดือดร้อนนั่นนี่ก็ มันก็บ่คือ บ่ดี บ่ได้ดอกครับ เพราะว่าเฮาก็ต้องฮู้เฮา ฮู้ความสามารถเจ้าของ ฮู้ในความสะดวกเจ้าของ ว่าเจ้าของสะดวกเฮ็ดได้ส่ำใด สามารถได้ส่ำใดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เล่นกับระบบก็คือที่บอกระบบก็คือ สมมุติว่าคือช่องบ่าวแม็กเนาะ มันเป็นตลาด เป็นการแจกไปล่ะ มันคือก็ต้องเฮ็ดแนวนั้นเด้ ถ้าเพิ่นเฮ็ดแนวอื่นบ่ได้เลยนะครับ คือผมนี่ ถ้าสิให้ผมไปแจก ไปถ่ายตลาดจ๋าๆ คือบ่าวแม็ก มันก็บ่ได้คือเก่า มันบวกกันหลายอย่าง กับระบบ กับความสามารถตัวเอง กับดวงอีก มันบ่ได้คือกันเด้ครับ คนที่จะไปถ่ายคือกันได้ แต่ว่ายอดวิวบ่คือกันครับ เว้าฮอดบ่าวแม็กแล้ว เดี๋ยวผมพาไปส่องบ่าวแม็ก เดี๋ยวพาไปส่องว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง เฮ็ดพิซัง
อิหยังบัดนี้
เฮ็ดหยัง
โอ้ย นี่แหละ ทำงานในออฟฟิศ
ออฟฟิศทำงานครับ อากาศร้อนๆ ก็นี่แหละครับ กลับมาพากันมาเปิดห้องพักผ่อนทำงานครับ ก่อนที่มื้อแลงจะไปอีก
ถ่ายคลิปบ่เดี๋ยวนี้
ถ่ายคลิปมาแล้วนี่
เอ้า จังสิก็เอาบ่เดี๋ยวนี้
เอาหั่นแหละ เห็นแต่พุง
โอ้ย
โอ้
ทำงาน ทำงาน ออฟฟิศตัวนี้
บ่ได้อยู่ได้เซา หลายคนว่าเป็นตาม่วนตาม่วนนี่ คิดเบิ่งเอานี่
โอ้ย
ไปถ่ายแล้วก็แล้ว ยังบ่แล้ว กลับมาก็ต้องมาแนวนี้แหละ
จักหน่อยว่าออกไปถ่ายเร็วนี่
เออ เฮ็ดแล้วก็ต้องไปอีก
ตอนนี้ละออฟฟิศก็ได้
ผู้ใดอยากมาเที่ยวนำบอกเพิ่นแหน่
มาเที่ยวนำบ่
หลายหลาย มีคนอยากมาเที่ยวนำ
โอ้ย ก็เลยไปหม่องนี้ ฟ้าวแล้วหม่องนี้ ก็ต้องไปหม่องนี้ ฟ้าวมาตัดคลิปหม่องนี้ คนนี้บ่ได้คือว่าไปเที่ยว มีแต่เฮ็ดงานนี่นี่ มันคือจั่งม่วนอยู่แหล้ว เบิ่งคลิปตัวมันบ่ม่วนติ มันเมื่อย มันสิหลับแล้วนี่
มันก็ไปนำหน้างาน บางเทื่อก็หลับคาเนี่ยก็มี
สิหลับแล้วนี่ ถ่ายคลิปอีหลีน่ะ
ถ่ายอีหลีนี่แหละ
โอ้ย
บ่มีเวียกก็รีวิวให้พี่น้องเบิ่ง รีวิวให้ FC เบิ่ง
นี่ละห้อง 120,000
เออ ว่ามาหยังแหน่ ห้อง 120,000 ครับ 120,000 ก็ประมาณ 100 200 บาทเนาะ
สองก็ 30 พัน 150 บ่ถึงสองซะ บ่ถึง 200
เอาแม็กเพิ่นก็มีหยัง ก็มีแต่ตะกร้าอันเดียวมา
180 บาท
180 บาท บ่ฮอดสองบ่
บ่ 180 190 บาท บ่ฮอด 200
ห้องเจ้าคือเย็นแบบดี
แอร์ข่อยเย็นบ่
เย็นอยู่เลย
โอ้ย เย็นจน
ของผมก็เย็นอยู่ แต่ว่า
ตัดคลิปบ่แล้ว หลับ
แม่นบ่
เดี๋ยวทำงานก็ทำงาน
นี่บ่ ทำงานโทรศัพท์นี่บ่
บัดนี้ คันบ่ใส่แว่นตา ขี้ตาก็ขึ้นมา มันเสียตา เพราะว่ามันเป็นแสง แล้วมันบ่ตัดแสง เวลาตัดคลิปก็ต้องใส่แว่นตา ตัดคลิปก็ใส่โทรศัพท์นี่แหละตัด
เริ่มเป็นแล้วเด้ผม
ใส่โทรศัพท์ตัด ทุกอย่างอยู่ในโทรศัพท์ก็คือแล้วเลยนะ
ถ่ายก็ถ่ายโทรศัพท์
เออ ถ่ายก็เอาโทรศัพท์ถ่าย กล้องเกิ่งหยังก็บ่แบกหัวนะ เคยแบกแล้วมันหลายอย่าง
<laughs> ยุ่งยาก
ยุ่งยาก
โทรศัพท์ก็แจ้งดีอยู่
โทรศัพท์ก็ถือว่าแจ้งดีอยู่
ทุกมื้อนี้มันดีเบิดแล้ว มันเทคโนโลยีมันไปไกลแล้ว
เก่าแล้วล่ะเนี่ย เก่าแล้ว ผู้ใดอยากซื้อให้ใหม่ก็โอนเงินมา
<laughs>
ข่อยยังบ่มีใช้ก็เยอะ
เออ
ข่อยยังบ่มีใช้เยอะ
คันสิโอนให้บ่แม็ก โอนให้บ่าวนายดีกว่า
โอ้ เข้าไปทางในไคแน่ มีแอร์ มีหยัง โอ้ มีแฮง
โอ้ย คันอยู่ทางนอกก็ตาย
ตัดคลิปไป 9 นาที 10 นาทีก็สิหลับอีกแล้ว
สินั่นเด้นี่ สินั่นคือกันเด้นี่ ถ่ายแล้วก็สิลงเลยเด้อนี่
แล้วมื้อแลงสิพาไปเบิ่งผู้สาวขี้นาค สามแยกขี้นาคงามๆมีมื้อนี้
ถ้าเบิ่ง
มื้อแลงลงสาวสุขุมา โอ้ มีแต่งามๆ
ถ้าเบิ่งอีกช่องหนึ่ง
มีแต่คนงามๆ
นี่แหละ ก็ถ่ายแล้วก็สิลงเลยนี่
ลงเลย
แม่น ลงเลย
โอ้ หากินง่ายโพด คันสิมาถ่ายข้อยบ่ต้องพาข้อยมาไกลปานนี้ดอก ถ่ายข้อยอยู่เฮือนก็ได้ หากินง่ายโพด
เออ รีวิวให้เขาเบิ่งแหน่ เขาอยากมาเที่ยวเขาว่า หลายคนคอมเมนต์ให้ข้อยกะด้อกะเดี้ย
ไม่ คันเจ้ามานำข้อย พกเงินมาหลายๆ แหละ ข้อยบ่ทนเปิดห้องในมื้อหนึ่งเปิดสามเทื่อพุ้น
มื้อวานนี่เปิดสามเทื่อเนาะ
ข้ามมาปุ๊บ บ่มีหม่องขี้ เอ้า ปวดขี้ หม่องขี้บ่มี เปิดห้องขี้ เอ้า ขี้แล้วแล้วปุ๊บ สวยๆ มา
เดินทางต่อ
หลังจากเฮาถ่ายคลิปยามมื้อเช้าแล้วเนาะ บัดนี้ โอ้ พุงออก พุงในนี่ บ่แม่นเงินเด้ <laughs> เฮาถ่ายคลิปยามมื้อเช้าแล้ว เฮาก็สิถ่าถ่ายคลิปยามมื้อแลงบัดนี้ มันบ่ทันนั่นแม่นเมืองที่เฮาสิพักนะ มื้อวานนี้ สุขุมา หาร้านกาแฟที่มันมีแอร์ก็บ่มี เบิดเมืองบ่มีร้านใดที่มีร้านแอร์ ก็ต้องไปเปิด
เปิดห้องขี้อีก
เปิดห้องนอนตัดคลิป หลังจากถ่ายตลาดแลงแล้ว ก็จะมาเปิดอีกห้องหนึ่ง เปิดสามเทื่อห้อง จะมานำข้อยนี่เตรียมเงินมาเปิดห้องโลด ไปเปิดแต่ห้องอย่างเดียว
ช่วงนี้อากาศมันร้อน มันร้อน
แต่ดีแน่คือต้องมีห้องมันบ่แพง อันนี้เก็บละชั่วคราว 100,000 100,000 ก็ 150
100 กว่าบาท
150 บาท 150 บาท แต่คำนวณว่าเฮาไปนั่งร้านกาแฟ สองคนกินกาแฟก็ 150 คือกัน
คือกัน
นั่นนะ เฮาก็จะได้เข้าห้องน้ำนำ นอนพักนำ
แม่น ส่วนตัวกว่าร้านกาแฟอีก
จั่งซั้นนะ อันนี้ก็เข้ามาจากคุณถ่ายเมื่อยแล้วก็เข้ามาพัก เปิดห้องตัดคลิป มันฮ้อน กับอีกอย่างหนึ่งมันนั่งมาว่า มันบ่มีหม่องนั่ง
นั่นแม่นอยู่ดอก
จักสิไปนั่งไส ร้านกาแฟก็บ่มี
คือมันอาจจะมีหรือบ่มี เฮาบ่รู้เนาะ มันก็เฮาบ่รู้ทางไป
ร้านอาหารก็มีอยู่ เขาสิไปนั่งอยู่หั่น
เปิดห้อง
แช่อยู่หั่น จั่งใด๋เฮากินอิ่มแล้วก็ต้องหนี แต่ห้องใหม่มันก็ฮ้อน
เฮามานี่เฮาก็พอได้นอน พอได้พัก พอได้เข้าห้องน้ำเป็นส่วนตัวเงียบๆ
นั่นแหละ มาลาวก็ส่วนมากก็จะเปิดห้องอย่างเดียว หาเงินมาเปิดห้องนะ ไปสิมานำ พกมาหลายโลดเงิน บ่อึดดอกหม่องใช้เงิน
<laughs> แต่คันมากับข้อยนี่ก็แบบนี้ล่ะ <laughs> ที่ว่ามันม่วนก็ม่วนอยู่ดอก
แต่ค่าเปิดห้องนี่ก็มื้อหนึ่งเบิดหลายแล้วนะ ตีคำนวณไปโลดนะ มื้อละ 2,000 เดี๋ยวสิมาจักมื้อ
ถิ่มๆ โลดเนาะ
ถิ่มๆ ไปโลด 2,000 มาห้ามื้อก็ 10,000 ไป พกมา 10,000
ค่ารถค่าเรือค่านั้นค่า
มาเทื่อหนึ่งก็ประมาณสี่ห้ามื้อครับ ประมาณหมื่น
เบิดแน่นอนเงินหมื่น บ่มีเหลือกลับเฮือนดอก
บ่มีเหลือกลับเมือ ผู้เดียวเด้นี่ ผู้เดียวเด้นี่ ถ้ามากับเมียก็มา 20,000 ลูกมานำก็มาสาม แต่ว่าที่สำคัญก็คือเอามาหลายกว่าได้ เพราะว่ารถเฮานั่งได้แค่สี่ที่นั่ง ถ้าเต็มก็คือแล้วเลยนะ ข้างหลังก็ของเต็มแล้ว บ่าวนายนั่ง ลาวตากส่งในตากหยังก็เบิดนะ
<laughs>
บอกว่าไปตากข้างนอกก็มีแต่ฝุ่นเนาะ ฝุ่นก็ซ่างมันเป็นหยัง ยามใส่ก็สั่นเอา
ตากแอร์เนาะ ตากเข้าไปหายใจเอาพร้อมเกงในข้อย เอาส่ำนี้ล่ะ ปิดคลิป
ตัดคลิปก่อน
สิ
โหลด เอาได้ 5-6 นาที
สิตัดคลิปก่อน สิโหลดคลิปลงเครื่องก่อนบัดนี้
มา โชคดี อยากมาก็มา คือว่านั่นแหละ
มาเองเด้อ บ่ให้มานำ
โอ้ย มานำเทื่อเดียวเท่านั้น เคิ่งมื้อ แต่ขอลาเมือแล้วกัน ผมขอกลับก่อนนะ ผมมีธุระ แต่บ่ม่วน